เส้นครับเส้นครับ นี่ครับตัวนี้ครับเบิ้งครับพี่น้องมันจะดึงขวดลงคู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวถ่ายมาที่รูหน่อย ใกล้ๆนี่ครับพี่น้องหูอีกหูนึงเนี่ยน้ำไหลขึ้นเลยเนี่ยจังสีอยู่ในนอนครับเนี่ย น้ำมันไหลขึ้นนะครับโป๊ดโป๊ดโป๊ดแล้วเราจกลงไปเนี่ย เดี๋ยวคืออะไรครับเนื้อนี่ มันหมูครับมันหมู หมูติดบ้าน เสียบไปสิครับ แยงไปโหลดครับเนี่ย เสร็จแล้วครับ นี่ก็ทาเบิ้งผลงาน เส้นครับเส้นครับ นี่ครับตัวนี้ครับเบิ้งครับพี่น้องมันจะดึงขวดลงคู่นะครับเนี่ย
สามสิบหกปอนด์สองอันก็
อ๋อ หูเบลอเลยครับเท่าเป็นเป็นโลบ่ปลาไหลเนี่ย ใจเย็นเด้อ ว่าลืมเอาเล็กมาเนาะเอาเล็กมาแท่งไหลเนาะ
อืม จกได้ทั้งดากมัน
อืม จะไปอยู่ทางไหนแล้วนี่
ยากเลยนะ
ยากดิ
เนื้อตัวใหญ่ได้เนี่ยเนาะ
อืม
ง่ายแล้วเนาะเห็นหัวมันน่ะ
เห็นหัวแล้วบ่
เออขึ้นมาแล้วเนาะ พอดึงเหล่นดึงไปดึงมาดึงขึ้นดึง ทั้งดีดซ้ายมัน
แต่ไหนกินบอตะเสียง ดีดเสือกแน่ ตุดตุด อย่างนี้ดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วเอาเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหน่ะ
เพื่อนเพื่อนหัวมันครับพี่น้อง
อาด
เบิ้งครับนี่เบิ้งเอาครับนี่ เปิดครับพี่น้อง เบิ้งหัวมันอ่ะ โอ้โห ใหญ่เปิด เบิ้งแต่หัวมันด้วยพี่น้อง
มันใหญ่กว่าตัวแรกกว่านี้นี่
เออ
โอ้
สู้แรงไม่ไหว
โอ้โห จกกระจกอะไรอีกเนี่ย จะไปทางไหนเนี่ย ดินแข็ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดิดดิด
มาแล้วครับพี่น้องเบิ้งหัวมันครับ โอ้โห เอาครับพี่น้องโอ้ เบิ้งพุ่นอ่ะ โอ้
ตัวตัวนี้หัวไม่ใหญ่
อ๋อมันเป็นงู
เปิด เบิ้งเอาครับพี่น้อง โอ้
กล้ากินตัวใหญ่กว่านี้
เบิ้งเอาครับพี่น้อง เปิด เบิ้งโชว์กับคนในเบิ้ง เปิดเบิ้งอยู่นะ
อ๋อใหญ่กว่าตัวแรกกว่าเลยนะ
เนี่ยสองโลป่ะเนี่ย คนพ่อคนแม่ปลาไหลครับพี่น้อง เปิดอู้ อู้ สุดยอดใจเนี่ย โอ้
ใส่ถุง
เบิ้งแต่หูมันครับพี่น้องเนี่ยโอ้ เปิด เบิ้งตกใจคุณครับ
โอ้ยตัวอะไรน่ะ
มันใหญ่คักเนี่ย โอ้
บ่ไรละยาน
เออ เออใหญ่แห้ง อู้
อ๋อเนี่ยก็ตัวแล้วมากลายเลย
มันกินกินลึกด้วย
อู้ มึงเอาครับพี่น้อง
เนี่ยก็ตัวแล้วออกลายเลย